วันนี้พบกับลาวาชาแนล มาไม่ถ่ายไม่ถ่าย
<laughs> อยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะครับตอนนี้
อีกแล้ว
ตอนนี้เขามีเทศกาลอันนี้อยู่
ไดโนฟิสไดโนฟิสเหรอ
นี่นี่ ไดโนเฟส
ไดโนเฟส
Festival อ่ะ <laughs> ฟีดอะไรล่ะ
อ่า festival เมื่อกี้เดี๋ยวเมื่อกี้เราไปถ่ายให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูอ่าไดโนเสาร์
อ่า ใช่ ไดโนเสาร์เดินเต็มห้างเลย
อืมตื่นตากับฝูงไดโนเสาร์กว่าห้าสิบสายพันธุ์
อืมแต่เห็นตัวเดียวเลยเห็นทีเล็กตัวเดียว
วันที่สิบเจ็ด วันนี้เราเห็นตัวเดียวแต่ว่าเราจะเห็นห้าสิบสายพันธุ์คือวันที่สิบเจ็ดธันวากับสามมกรา
นะฮะ อ่าถึงสามมกรา
ใช่แต่วันนี้ที่
ที่ลานจอดรถหน้าโรบินสัน
แต่วันนี้ที่เซ็นทรัลเขามีเทศกาล
เทศกาลกล้วยไม้ไทย
กล้วยไม้ไทยไปเดิน
ตะกี้เราถ่ายรูปมา
ใช่ไปเดินดูดีกว่าว่าเขามีรูปร่างอะไรบ้างแต่ละมุมของกล้วยไม้ไทยมีรูปร่างอะไรบ้างไป
อ่าฮะ อ่าฮะนี่นะครับงานกล้วยไม้ไทย ก็จะมี นี่เลย กล้วยไม้ตกแต่งเป็นรูปวัดแล้วก็ข้างในก็จะมีร้านขาย กล้วยไม้ เต็มเลย มีหลายร้านนะครับ มีหลายร้านมากแล้วก็มีขาย ต้นไม้ แล้วก็มีตกแต่ง กล้วยไม้เป็นรูปเป็นรูปต่างๆอันนี้ อ๋ออันนี้เป็นหัวเรือของ พันท้ายนรสิงห์ ใช่ใช่น่าจะใช่ ตกแต่งเป็นเรือของพันท้ายนรสิงห์ แล้วก็นี่ก็เป็นรูปปืนใหญ่ รูปปืนใหญ่เลย แล้วก็มีเรือผลไม้ เรือ เรือขายผลไม้ แล้วก็พุ่มดอกไม้ที่เป็น พุ่มดอกไม้ที่ทำจากดอกกล้วยไม้นะทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เป็นกล้วยไม้สดๆใช่เป็นกล้วยไม้สดจริงๆเลยไม่ ไม่ใช่พลาสติกนะฮะ โอ้สีสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ชอบชอบสีนี้สีแดง สีแดง สีเหลืองนี่สวย สวยๆทั้งนั้นเลย ก็จะข้างในก็จะมี มาออกร้านนะครับขายของขายสินค้าขายของกิน ก็เพื่อนๆคนไหนว่างก็แวะมาได้เลย เอ้นี่เราเห็นอีกตัวหนึ่ง เราเห็น อยู่ตรงนู้นนู้นนู้นเขาทำเป็นรูป รู้สึกจะเป็นปลาโลมา เราไปดูกันก่อน นี่เลยกล้วยไม้ทำเป็นรูปปลาโลมานะครับ น่ารักมาก ทำจากกล้วยไม้จริงๆนะ สวยน่ารัก โอ้ จากตรงนี้ด้านนอกก็จะเป็นซุ้มปกติ นะครับ รูปปลาโลมา เราจะไปดูกังหัน กังหันที่ทำมาจากกล้วยไม้นะครับ มีหลากสีมาก อันนี้น่าจะเป็นสะพานเขียว เห็นเขาบอกว่าสะพานเขียว แต่คงไม่มีใครกล้าเดินข้ามนะฮะ แล้วก็นี่ นี่คือกังหัน กังหันดอกกล้วยไม้ แต่คงไม่ต้องหมุนนะครับเขาล็อกไว้ ถ้าหมุนจะพัง กังหันนาเกลือ อันนี้เป็นกังหันนาเกลือ ใครที่สนใจนะครับสำหรับกล้วยไม้ก็มาสามารถมาที่งานนี้ได้ อยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะครับ สมุทรสาคร มาดูด้านนี้กันต่อ ด้านนี้ก็จะมีเรือ เรือทำจากกล้วยไม้นะครับ ประดับประดาด้วยกล้วยไม้เต็มไปหมดเลย แล้วก็จะมีนกยูง มีนกยูงนะครับ นี่เลย เห็นบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าอยากจะมาถ่ายรูป คนอยากถ่ายรูปเดินไปไหนแล้วไม่รู้หลงกัน นี่อันนี้มีสัตว์เต็มเลยนะครับ นกฟลามิงโก้มั้ง นกกระยางอ๋อนกกระยาง ทำจากกล้วยไม้นะครับ นกกระยางทำจากกล้วยไม้ นี่เลยสวยนะ ทางด้านหลังนี่ก็ มีอีก นี่อันนี้สวยงาม เทพารักษ์พันไม้นะครับ เทพารักษ์พันไม้ สิบเจ็ดธันวาถึงสามมกรานะครับ อย่าลืมแวะมากัน อ้าวเจอแล้ว <laughs> เมื่อกี้หลงกัน
เป็นไงล่ะสวยไหม
สวย เขาเป็นเทศกาลงานกล้วยไม้ของจังหวัดสมุทรสาคร
ใช่
และของดีสมุทรสาคร
เหรอ
ใช่
อาหารด้วยใช่ไหม
อาหารด้วย ดูด้านนี้ อันนี้เป็นเกสรพร ไอ้กระเดชกรนะ
ได้แค่ร้อย เหรอ
แล้วนี่ตรงนี้เราก็จะมีต้นคริสต์มาสยักษ์ภายในห้างเลยนะฮะ ต้นคริสต์มาสยักษ์ภายในห้าง เซ็นทรัลสมุทรสาคร มีผีเสื้อที่ทำจาก ดอกกล้วยไม้ โอ้ยสวยงามสวยงาม แล้วก็ร้านขายของหลายอย่างเลยนะครับสำหรับคนที่อยากมาก็สามารถ มาเที่ยวกันได้เลย ตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้ทั้งห้างนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ต้นคริสต์มาสยักษ์ โอ้สูงเลยเท่ากับตึกกี่ชั้นเนี่ย อยู่ภายในห้างนะครับ คนที่มาก็มาสามารถมาถ่ายรูปมาเที่ยวกันได้เลย พร้อมกับงานเทศกาล งานเทศกาลต้นไม้ ดอกกล้วยไม้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆแล้วก็มีเทศกาลไดโนเสาร์ ตอนนี้ตอนนี้ใกล้คริสต์มาสแล้ว จะเห็นว่า เด็กๆมากันเต็มเลย นี่มีกวางมีซันตาคลอส นะ มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคหนึ่งสอง โอเคครับไปต่อไป ตรงนี้ด้วย
นั่งบ้างได้ไหม
นั่งนั่งก็ได้ โอเคหนึ่งสองเอา โอเค นี่หมีแพนด้า
ข้างหน้าก่อนไหม
ฮะ ด้านหน้างานเหรอ
ข้างหน้าก็สวยนะ
โอเค
ไหนๆก็ถ่ายแล้ว
หนึ่งสอง โอเค เออไปถ่ายไปเถอะ สวยแล้ว
รูปนี้รูปเพื่อความชัวร์
โอเค
เอาเรือไม่ได้เหรอ
ฮะไม่ต้องแล้ว <laughs> นี่นี่ก็มีแพนด้า มีแพนด้ามีหมีแพนด้า หนึ่งสอง โอเค น้ำตก นกฟลามิงโก้ นกกระยาง โอเค แล้วก็ อันนี้ โอเคครับเรียบร้อย
ไป
ไปถ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านได้ ก็สำหรับในวันนี้เราก็จะมารีวิวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องลาวาชาแนลของเราด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปแต่วันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ผมบ๊ายบายด้วย <laughs>